นะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนบทเรียนออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านจับใจความนะคะ การอ่านจับใจความคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ การอ่านจับใจความนะคะ ก็คือการอ่านเพื่อจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่อ่าน โดยการวิเคราะห์เนื้อหาของเรื่องที่ได้จากการอ่านนะคะ แล้วก็เขียนสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่าน เรื่องที่ได้จากการอ่านมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะมีเนื้อหาสาระสำคัญนะคะ ของเรื่องที่เราได้จากการอ่านไม่ว่าจะเป็นข่าวเป็นบทความนะคะ เป็นเรื่องสั้นเป็นสารคดีนะคะ เนื้อความเหล่านี้เมื่อเราอ่านแล้วเราจำเป็นจะต้องมีการจับประเด็นสำคัญ หรือจับใจความสำคัญของเรื่องที่ได้จากการอ่านเรื่องนั้นนะคะ เราไปดูหลักและวิธีการนะคะ ข้อกำหนดในการอ่านจับใจความกันดีกว่านะคะ ว่าการอ่านจับใจความมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่1เราจะต้องมีการกำหนดเรื่องในการอ่านก่อนนะคะ ว่าเราจะอ่านวรรณกรรมเรื่องอะไรนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ2อ่านเนื้อหาของเรื่องนะคะ อย่างละเอียดนะคะ ให้รอบคอบนะคะ ข้อ3ทำการวิเคราะห์เนื้อหาของเรื่องนั้นให้เข้าใจนะคะ ว่าเรื่องนั้นนะคะ สาระสำคัญเขาพูดถึงเรื่องอะไร มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ได้จากการอ่านนะคะ ศึกษานะคะ เกี่ยวกับข้อคิดที่ได้จากเรื่อง แล้วก็มีการตั้งคำถามตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อหาที่ได้จากการอ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นการวัดและประเมินผลเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้อ่านด้วยนะคะ ว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราอ่านแล้วนะคะ เราตอบคำถามไม่ได้ก็แสดงว่าเราไม่เข้าใจ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือให้เราเขียนสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่านสั้นๆ โดยใช้ภาษาของตนเองให้เข้าใจนะลูกนะคำว่าสั้นๆในที่นี้ต้องแบบให้เข้าใจนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าสั้นจนเกินไปจนไม่ได้ใจความก็ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นนะคะ สาระสำคัญหรือประเด็นสำคัญของเรื่องนะคะ สาระสำคัญจะปรากฏอยู่ส่วนไหนเด็กๆก็ต้องเอามาอะไรคะ เอามาเขียนสรุปให้มันได้ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญกันบ้างนะคะ ว่าการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้เรียนเรื่องอะไรนะคะ โอเคนะคะ ลักษณะนะคะของเนื้อหาของเรื่องนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการตั้งคำถามและตอบคำถามในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคำที่แสดงคำถามค่ะคำถามที่1ก็คือคำว่าใครคำถามที่2คือคำว่าอะไรคำถามที่3ก็คือคำว่าที่ไหนคำถามที่4คือคำว่าอย่างไร แล้วก็ข้อ5สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์แนวคิดนะคะ หรือข้อคิดที่ได้จากการอ่านเนื้อหาของเรื่องนั่นเองนะคะ โอเค เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ วันนี้คุณครูพูดถึงในเรื่องของบทความในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เรื่องเป็นบทความนะลูกนะ เรื่องลูกยางเดินทางนะคะ เป็นลักษณะของเรื่องเล่าที่เขาเขียนขึ้นมา เพื่อให้เราได้ทำการวิเคราะห์นะคะ ว่าเรื่องราวของลูกยางเดินทางนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลมนะคะลมนะคะก็คือมีต้นยางต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะคะพอถึงฤดูหนาวผ่านมานะคะลูกยางเด็กๆรู้จักต้นยางไหมคะต้นยางใหญ่ๆอะค่ะลูกเวลามันสุกแล้วนะคะลูกของมันนะคะมันจะเป็นเหมือนกังหันลมเด็กๆเคยเล่นไหมเคยเล่นไหมลูกเคยเห็นไหม คุณครูไม่ได้ไปเก็บมาให้ดูเนาะ นะคะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะลูกนะส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เขาปลูกนะคะก็จะเป็นแถวแถวจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะลูกนะสองข้างทางจะเต็มไปด้วยต้นยางใหญ่สาเหตุที่ว่าทำไมเขาไม่ชอบนิยมที่จะนำต้นยางนะคะเอามาปลูกประดับที่บ้านของเราก็เพราะว่าต้นยางเป็นต้นยางที่มีขนาดใหญ่นะคะเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาถ้าเด็กๆได้ดูนะคะเด็กๆจะได้เห็นได้ว่ามีจังหวัดเชียงใหม่นะคะจังหวัดเชียงใหม่มีวัดดังๆนะลูกนะที่เกิดพายุฝนฟ้าถล่มขึ้นมาแล้วก็ต้นยางนะคะล้มทับนะคะทำให้ต้นเสาไฟฟ้านะคะประมาณ 5-6 ต้นนะลูกนะได้ล้มระเนระนาดแล้วก็ทับบ้านเรือนของประชาชนอันนั้นก็คือต้นยางเขาเกิดตามธรรมชาตินะลูกนะแล้วก็ไปทับบ้านเรือนของประชาชนประชาชนไปสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆต้นยางก็บ้านพังเสียหายรถยนต์ก็พังไปหลายคันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้นยางนะลูกนะก็ถือว่าเป็นไม้ขนาดใหญ่จึงไม่นิยมปลูกในหมู่บ้านของเรานะคะจะปลูกตามป่าต่างๆตามป่าต่างๆนะคะเพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้สามารถที่จะได้รับเขาเรียกว่าได้รับประโยชน์จากต้นยางนะคะต้นยางเราสามารถนำยางของมันนะมันมีน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันยางของต้นยางค่ะอยู่ในนั้นนะคะสกัดออกมาสามารถที่จะมาเติมรถไถเดินตามก็ได้นะคะรถอีแต๊กหรือรถอีแตนเนี่ยก็ได้นะคะตรงนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะสกัดเป็นน้ำมันได้แล้วก็สามารถที่จะเอามาสร้างเป็นบ้านได้นะคะก็เป็นไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นไม้ที่แข็งนะคะมีความทนทานนั่นเองถ้าใบของมันหล่นเราก็จะสามารถเอามาทำอะไรคะเอามาทำอะไรคะเอามาทำปุ๋ยหรือไม่ถ้าเป็นไปตามธรรมชาติก็จะเป็นที่อะไรคะที่เพาะปลูกของเห็ดนั่นเองเห็ดป่านะลูกนะดังนั้นนะคะวันนี้คุณครูก็จะนำเสนอในเรื่องของลูกยางเดินทางในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะลูกนะอันนี้ก็จะมีคำถามว่าใครนะคะก็สรุปได้ว่าเรื่องใครในที่นี้ก็มีตัวละครอยู่2ตัวนะคะก็คือเป็นลูกยางนะคะลูกยางตัวต้นเล็กๆเนี่ยนะคะที่เหมือนกังหันลมเนาะแล้วก็มีลมนะคะลมก็เป็นคุณลุงคนหนึ่งนะเขาทำให้ตัวละคร2ตัวนี้มีชีวิตนะคะลมนะคะได้นำพานะคะลูกยางหลายๆลูกนะคะไปหล่นตามที่ต่างๆพัดลมพัดพาลูกยางหล่นต้นที่1ก็ไปหล่นตรงนี้ต้นที่2ลูกที่2ก็ไปหล่นตรงนี้ไปเรื่อยๆมีลูกสุดท้ายค่ะลูกยางลูกสุดท้ายนะคะลุงก็ถามว่าเธอจะไปลงอยู่ที่ไหนล่ะถามลูกยางลูกก้อนสุดท้ายนี้นะคะต้นสุดท้ายจะไปอยู่ที่ไหน ลุงลมถามนะลูกยางก็เลยบอกว่าหนูจะอยู่ตรงนี้แหละลุงก็เลยบอกว่าอ้าวลุงลมก็เลยบอกว่าอ้าวเจ้าจะอยู่ตรงนี้ได้ยังไงตรงนี้มันเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะมีแต่ดินลูกรังลูกหินเต็มไปหมดเลยทำไมเจ้าไม่ไปอยู่ในที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ล่ะลูกยางก็เลยบอกว่าคนอื่นๆไปอยู่ในที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์หมดแล้วผมก็อยากจะไปอยู่ในอะไรคะไปในถิ่นที่อะไรคะห่างไกลที่ห่างไกลเนาะที่มันแบบไม่มีความเจริญอะค่ะเขาก็ไปอยู่ข้างๆริมถนนเนาะ ไม่มีคอนกรีตนะแล้วก็จะมีอะไรคะมีดินกรวดเต็มไปหมดเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะคะพอลูกยางไปอยู่ก็แรกๆก็รู้สึกอึดอัดนะแต่ตอนหลังๆมาเขาก็มีความคิดว่า การที่เราใช้ชีวิตแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเป็นการที่สอนให้เราได้ฝึกในเรื่องของความอดทนในเรื่องของความเพียรพยายามฤดูกาลผ่านไปจากหนาวใช่ไหมคะก็มาฤดูร้อนพอมาฤดูร้อนก็มาฤดูฝนนะคะเมื่อมีฝนตกลงมาลูกยางของเราก็แตกนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแตกรากนะคะรากก็อย่างลึกค่อยๆชอนชัยลงใต้พื้นดินที่มีกรวดแล้วก็มีดินที่เป็นดินเหมือนหินนะคะแข็งๆลงไปนะคะภายใต้ความที่อะไรคะลำบากนะสภาวะความยากลำบากแต่ลูกยางของเราก็ไม่ท้อใจนะลูกนะก็มีความอดทนมีความเพียรพยายามจนกระทั่งลูกยางต้นนี้นะคะสามารถที่จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะที่อยู่ที่ ตรงนั้นได้นะคะอันนี้ก็สื่อความหมายในเรื่องของความอดทนความเพียรพยายามนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันแห้งแล้งเหลือเกินนะมันไม่มีต้นไม้เลยสักต้นเลยถ้าหนูมาอยู่ตรงเนี้ยคงจะสร้างความเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นเขาได้บ้างนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวของเรื่องลูกยางเดินทางนะคะเด็กๆสามารถไปอ่านได้เพิ่มเติมในหนังสือภาษาพาทีได้เลยนะคะ ถามว่าใครในเรื่องนี้ก็สรุปได้ดังต่อไปนี้ก็คือเป็นลูกยางนะคะแล้วก็มีลุงลมนะคะเขาทำอะไรลูกยางของเรานะคะอยากจะออกเดินทางไปผจญภัยภายนอกไม่อยากอยู่ใกล้ต้นแม่ของตนเองนะคะถามสถานที่ที่ไหนก็คือถนนลูกรังนะคะที่มีความแห้งแล้งแล้วก็ในป่านะคะแล้วก็อย่างไรตรงนี้ก็คือเราตอบเป็นเหตุการณ์นะลูกนะก็เอาเฉพาะเหตุการณ์ที่มีความสำคัญก็คือลุงลมนะคะได้นำพาลูกยางออกเดินทางไปหาที่อยู่ใหม่นะคะแล้วเหตุการณ์ที่2นะคะที่สำคัญก็บอกว่าลูกยางเดินทางไปอยู่ที่ริมถนนลูกรังแห่งหนึ่งนะคะที่มีความแห้งแล้งแล้วก็ไม่มีความเจริญเลยนะคะแห้งแล้งไม่น่าอยู่นะแต่ลูกยางของเรานะคะก็ยังสามารถที่จะมีความเพียรพยายามแล้วก็มุมานะจนกระทั่งทำให้ตนเองนั้นสามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดท่ามกลางสถานการณ์นั้นได้นะคะ ใครเขียนสกรีนอะไรของครูเนี่ยลบออกเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อคิดคืออะไรเอ่ยนะคะ ข้อคิดก็คือได้ข้อคิดดังนี้ค่ะลูก ข้อคิดก็คือสอนให้เรารู้ว่าคนเราเมื่อเกิดมานะลูกนะ ควรที่จะมีความเพียรพยายาม หรือมีความพยายาม มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและก็อุปสรรค ไม่ว่าอุปสรรคนั้นมันจะยากเย็นแสนเข็ญเพียงใด หากเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ หรือเรามีความเพียรพยายามแล้วก็จะประสบผลสำเร็จในเร็ววันนะคะ อันนี้ก็สรุปได้เป็น2ข้อนะคะให้เรามีความมุ่งมั่นและอดทนในงานที่ทำนะคะ แล้วงานนั้นนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนั่นเอง เหมือนกับลูกยางของเราได้เดินทางในตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะในบทเรียนนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการอะไรคะการชี้แจงนะคะให้เราได้วิเคราะห์เห็นเกี่ยวกับแนวคิดในการใช้ชีวิตว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ หรือเป็นใครก็แล้วแต่นะลูกนะ เมื่อเราเกิดมาก็แล้วแต่เนาะเราเกิดมาก็จะมีความอะไรคะความคิดที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็จะแบบชอบสบาย แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยฉันไม่เคยลำบากเลยในชีวิตนี้ ฉันต้อง perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง ความลำบากสำหรับฉันไม่มีเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เกิดมาท่ามกลาง สังคมที่มันไม่ได้ต้องอะไรคะ ไม่ต้องไปแบบแข่งแย่งแข่งขันอะไรเลย มีทุกสิ่งทุกอย่าง perfect หมด แต่บางคนนะคะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ บางคนต้องไปรับจ้างนะ ฉันจึงจะมีเงินใช้ ฉันต้องทำงาน ฉันจึงจะมีเงินใช้ ฉันไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ ฉันต้องทำนู่นทำนี่ รับจ้างทำนู่นทำนี่ จึงจะทำให้ฉันมีข้าวสารกรอกหม้ออะไรประมาณนี้ ซึ่งคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะลูกมันเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีได้ด้วยตัวของเราเอง ก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคลนั่นเอง สิ่งสำคัญนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรามีความอดทน มีความเพียรพยายามในสถานการณ์ที่คับขันนะคะ มันก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แล้วก็จะประสบผลสำเร็จในที่สุดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับแนวคิดหรือข้อคิดนะคะ ก็ปรากฏดังต่อไปนี้นะคะสำหรับ งานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นะคะ เด็กๆได้ไปอ่านนะคะ บทเรียนเนาะได้ไปอ่านบทเรียนแล้วก็ไปสรุปสาระสำคัญมาในวันนี้ขอเป็นเนื้อหาของบทเรียนที่เราจะเรียนกันนะคะสำหรับชั้นป .5 ครูจะให้นักเรียนไปทำงานนะคะ อ่านบทเรียนภาษาพาทีบทที่ 6 นะลูก จากเรื่องจากคลองอะไรคะจากคลองสู่ห้องแอร์นะคะ เป็นบทเรียนภาษาพาที แล้วให้เด็กๆนะคะ ได้เขียนสรุปนะคะ เหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ โดยเป็นลักษณะของคำถามเนาะ มีคำว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วก็บอกข้อคิดนะคะ ในส่วนของ 5 หัวข้อนี้ แล้วก็อัพงานมาส่งคุณครูนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะงานชิ้นนี้ก็จะเป็นงานชิ้นที่ 2 แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์กิจกรรมเรื่องของการอ่านจับใจความนะคะ ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ